สวัสดีครับ พบพ้อกับชาญchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ พักเที่ยงครับ มามาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ แกงอ่อมไก่บ้านไก่เหนียวพี่น้องเอ้ย ไก่เนื้อแน่นๆเนื้อนึบๆพี่น้องกับเครื่องแกงเฮาแซ่บๆเอาบ่หลายใหญ่ห้างพี่น้อง มาเด้อกินข้าว จวดๆเลยพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ มามาพี่น้องมาอู้ มันฮ้อนเลยพี่น้องข้าวเหนียว คำเข่าคำใหญ่ๆ คุยเข้าไปครับโอ้ อืมอืม อืม ผักอีตูผักอีเลือดผักชีลาว ต้นหอม มีใบงาเกาหลีพร้อมพี่น้องเลย ใบงาเกาหลีกับแกงอ่อมไทยๆสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย อืม อืม หอมหอมครับ อืม หอม อืม โอ้แซ่บครับพี่น้องหอมเครื่องแกงหอมผัก เนื้อไก่กึดกึดกึดดีครับ อืม ไปแบบฟ้าวๆเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวพอทันโรงงาน อืม กับใบงาเกาหลีครับคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืมอืม ผักอีเลิศหรือว่าใบชะพูพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆหอมๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ แซ่บอีหลีคักอีหลีพี่น้องเอ้ย จวดลูกโดดแล้ว โห เหลือเหลือผักแข็งๆเลยพี่น้องเลย ผักแข็งๆครับ อืม อืม หอม มาพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ฝ่าฝ่า ฝ่าฝ่าลงงานเลยพี่น้องเลย ใหญ่ๆเลยพี่น้องคำนี้ อืม ขอบปากว่าหวาน อืม ครับ เอาวันนี้พี่น้อง จังใดก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อสำหรับการรับชมอย่าลืมเป็นกำลังใจกันครับคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกดติดตามกดแชร์ เอามื้อนี้ก็ ขอตัวไปก่อนครับพี่น้อง แซ่บสาย